สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับบอนสี ปลูกยังไงให้สีสวยสด แบบนี้เลยค่ะ นี่สีแดงอย่างนี้มันจะเข้มขึ้นเลย อันนี้สีเขียวฝั่งนี้มันก็จะเข้มขึ้น และด่างนี่ก็ชัดเจนมาก ดูนี่นี่อันที่เล็กๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่สีแดงจะเข้มขึ้นจริงๆเลยค่ะ เรามีเทคนิคดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆจ้า จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า เราจะเปลี่ยนบอนสีให้
จากสีซีดๆกลายเป็นสีแบบนี้
จากสีซีดๆให้เป็นสีสวยๆ ให้สีตรงนี้มันจะเข้มขึ้น เรามีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันจ้า มาดูกันเลย มีอะไรบ้างคะ นี
อันนี้เอามาทำไมต้นนี้เอามาทำไม
่ อันนี้มาโชว์เฉยๆลูก
อ๋อ
อันนี้อะไรไม่เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้ นี่อันดับแรกไข่ไก่ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นลูก นี่เลยจ้าอ้าวอันดับแรกไข่ไก่ นี่
ไข่เย็นๆเลย
ผงชูรส ผงชูรสใช้หนึ่งช้อน แล้วก็นี่ เครื่องดื่มชูกำลัง
แอมน้ำ ใช่
ว้าย
เกือบตก
เกือบตก นี่กาแฟหนึ่งซอง
เนี่ย เอาไว้ในนี้
วันนี้เอามาตอกไข่ก่อนอันดับแรก อันดับแรกเราต้องผสมให้เข้ากันก่อนค่ะการกินตรงนี้ อืมเอาตอกไข่สกายจะตอกไข่ให้ดูนะคะ เราต้องทำส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก่อน แล้วเราค่อยไปลดนะคะ เคล็ดลับดีๆ ให้บอนสีเราสวยสด อืมมาเอาคนลูกคน
ไข่แตก
คน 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 ตีไข่ให้แตกตีไข่ให้แตกอืมคนคนอ้าวนี่หนึ่งช้อนผงชูรส ผงชูรสหนึ่งช้อนอ่ะตัก นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะอ้าวใส่ลงไปเลย จากนั้นนี่ ยี่ห้อไหนกันนะคะ
น้ำดื่มชูกำลัง
น้ำดื่มชูกำลัง
หนึ่งฝา
หนึ่งฝาหนึ่งฝาครึ่งแล้วกัน ใส่หนึ่งฝาครึ่งนะคะ นี่ใส่หนึ่งฝาครึ่งยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็นี่
กาแฟ
กาแฟ อันนี้เอามาเอาช้อนหนึ่งไม่ไม่เอา
ให้เขาดูสิ
นี่กาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะคะมาเฮียเอาช้อนมาลูก เอาครึ่งซอง ครึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ซอง หนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะเอาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ไก่เฮแล้ว หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนอ้าวคนทีนี้คน คนเลยจ้าคนคนคนสกายจะคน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  คนให้เข้ากันมาลูกมาช่วยมาช่วยสกายก่อนนะคะ ผสมทั้งหมดให้เข้ากัน อันมุมก่อนนี่ ผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ
ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหม
อารมณ์สิ เป็นไง น่าอร่อย
กาแฟเต็มจมูก
น่าอร่อยใช่ไหม
ไม่น่าอร่อยเลยกาแฟเต็มจมูก
อ่าโอเค กายจะคนคนคนให้เข้ากันค่ะคนคนคน จากสีซีดๆไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะสีเข้มขึ้นเลยนะคะ ใบก็จากใบที่มันตกงอลงอย่างเงี้ยมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลย คอยดูกันนะคะนู่นนู่น ตัวนู่นที่สกาย ทำไว้ค่ะ อ้าวมาจากนั้นเราก็เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำนี่เลยน้ำใส่ถังของเราประมาณไม่ถึงครึ่งถังนะคะตักใส่เลยลูก สามช้อน ตักใส่นี่เลยสามช้อน หนึ่ง
สอง สาม
ใส่อีกนิดไม่เต็มช้อน อ่ะพอ ละลายเลยละลาย อืม คนให้เข้ากัน
ไปล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
คนให้เข้ากันค่ะทีนี้ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำต้นไม้แล้วค่ะ นี่น้ำก็จะเป็นอย่างนี้ออกจากสีสีแบบนี้ ใครกำลังจะเตรียมน้ำนะครับ เตรียมน้ำเป็นรดน้ำต้นไม้ แม่บอกให้ตักเอาก็ไม่ตัก อยากเล่นแล้ว เอาจะทำยังไง อ๋อ
เจาะรูไว้
เจาะรูไว้แล้วก็ไปฉีด โอเคครับอ้าวไปเลย นี่นี่ต้นนี้ก็ได้นี่ต้นนี้ก่อนอันดับแรก ใส่ตรงโคนลูกใส่ตรงโคน อืม ใส่ตรงโคนนะคะ อืม
น้ำกระเด็นเลย
ฉีดเลย อืม โอเค อ่าหมุนหมุนหมุน
มีแฟนแล้วมุนมุนไม่มีแฟนแล้วอึ้งอึ้ง
หมุนหมุนหมุน เพลงอะไรเอ่ย
อึ้งอึ้ง
เป็นสวนหย่อมที่เราปลูกไว้นะคะ นี่กวนอิม อันนี้กวนอิม สกายรดแล้วเหรอลูก ต้นเล็กๆต้นเล็กๆแข็งแรงแล้วรดได้ อันนี้ อันนี้คอยดูนะคะเนี่ย เนี่ยสีมันจะซีด พอผ่านไปสองวันได้กิน ได้กินไอ้ นี่ ได้กินน้ำปุ๋ยที่เรา
โอ้นี่ไงแม่สีซีดเต็มเลย
ผสมเนี่ย ไหนลูก
นี่แม่ดูอันเนี้ยแต่อันเนี้ยไม่ซีดซีดซีด
โอ้ต้นนี้เราไม่ได้ค่อยใส่ไงลูก
ซีดซีดซีด
อาทิตย์ละครั้งนะคะ สกายจะลดแล้ว ใส่อาทิตย์ละครั้ง ต้นมะเขือดูดูต้นมะเขือสิมันใหญ่ เกินไปแล้ว นี่ต้นมะเขือนี่ต้นมะเขือเราเนี่ย มันใหญ่เกิน นี่
ไม่เป็นไรใหญ่เกินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ออกผลแม่
อันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะสีมันเริ่มเริ่มซีดแล้ว ก็จะเติมให้
แม่มันออกดอกใช่ไหมมันจะสืบพันธุ์แล้วก็จะเป็นผล
ใช่ หรอ
จะกลายเรียนตามวิทยาศาสตร์
โอ้สกายเรียนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียน โอ้
เติมน้ำ
เติมน้ำก่อน สกายเติมน้ำก่อนนะครับ ต้นต้นนี้เติมด้วยนะลูก นี่นี่ต้นนี้เติมด้วย เพราะว่ามันครบอาทิตย์แล้วที่แม่ลดไว้น่ะ สีเริ่มซีดแล้ว สกายก็จะลดน้ำให้เลยนะครับ พื้นที่เราไม่เยอะค่ะ เราก็ปลูกได้แค่นี้ ปลูกไว้เต็มเลย ไอ้ต้นมะเขือ <laughs> ต้นมะเขือใหญ่กว่า ไอ้ไม้มงคลแม่ <laughs> นี่ไงไม้มงคล
ไม้ไม้มงคล
อันนี้ก็ไม้มงคลแม่เนี่ย เนี่ย
แม่มีต้นด้านหลังเลย อันนี้โคตรสิทธิ์เลยแม่ให้จะไม่มี
อืมมันซีดลูกตัวนี้มันซีด นี่คือพลูด่างพลูด่างของก้อย
เหลือแค่หน้าบ้าน
ไปไป โอ้จริงด้วยมันใหญ่กว่าหน้าสกายอีก
มันสีสี
ใบนี้มันแก่แล้ว
ต้นมะนาว
ถ้ามันแก่แล้วเราก็ต้องตัดออกนะคะ นี่ ไหนลูก
อืม
นี่ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ย นี่ต้นที่เราที่เรา อันนี้มันครบอาทิตย์แล้ว ให้สีมัน ครบอาทิตย์แล้วมันก็สีก็จะซีด
ไม่
ใบไหนที่เก๋เราก็ต้องตัดแต่งออกลูก นี่อันนี้อันนี้ก็สวยเห็นไหมคะนี่ สวย สวยเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นปะคะหูมันจะตั้ง หูมันจะตั้งขึ้นเลย จากที่มันได้กินน้ำปุ๋ย ต้นนี้ก็ลด จากที่ไม่กินน้ำปุ๋ย มันก็จะขึ้นตั้งเลย อันเนี้ยมันซีด
สีซีดหนึ่งสีซีด
มันครบอาทิตย์แล้ว อันเนี้ยมันซีดแล้วเนี่ย อันนี้เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เติมไงลูก
นี่มันพันธุ์เดียวกัน มันเป็นคนละพันธุ์แล้วมันอยู่กับหัง
กระถางนี้มันคนละพันธุ์มันต้องการแสงแดดด้วยนะลูก มันก็
นี่
นี่นี่ใส่ต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนี่นี่นี่ต้นนี้มันจะสีมันจะไม่ซีดเนี่ยใส่ตรงรากมันสิลูก อืม ใส่ตรงรากมันลูก เดี๋ยวอีกสองวันคอยดูนะคะ สีจากจากสีที่มันซีดๆจากสีที่มันซีดๆเอาให้มันกินรากก่อนลูก แล้วมันก็จะ สีสวย อันนี้สีจากสีสีชมพูนะคะเนาะมันสีชมพูมันจะออกมาเป็นสี
นี่มันมีลูกด้วย
แดงเลย
แม่ดู
ไหนเอ่ย ไหนลูก อ๋อ ต้นนี้มันกระหางลูกนี่มันเป็นเชื้อราเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขาวๆนี่ลูก เนี่ย มันชื้นเกินไป มันไม่โดนแสงแดดมันจะเป็นเชื้อรา
อืม ถ้าเราปลูกเยอะ
อืมบ้านเราปลูกเยอะ ให้อย่างนี้สิลูก ตรงนี้มันไม่ค่อยโดนแสงแดด ใส่อีกลูก ใส่อีกลูก ใส่อีก เออ ใส่อย่างนั้นแหละลูก พอ นี่อันนี้ก็สวย อย่างสวยเลยค่ะ
ดูใบใหญ่มาก
อืมเขาเรียกอะไรนะ อะไรจันจัน จำชื่อไม่ได้ อันนี้ใบมันแก่แล้ว นี่ที่เราลด ใบมัน มันอยู่ต้นเดียวกันทำไมมันมีหลายสายพันธุ์จังเลย อ๋อ อันนี้มันคนคนต้นหนอนขึ้น หนอนขึ้น อันนี้ต้องเด็ดออกแล้ว นี่เห็นไหมหนอนเนี่ยหนอนมาจากไหนหาตัวมาสิลูก เราต้องเอาออกแล้วเนี่ย อันนี้ต้องตัดแต่งออกดูดูสีมัน แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ต้นนี้ไม่ได้ใส่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เติมเลยต้นนี้ เราก็จะมาเติม แล้วผ่านไปสองวัน จากหูมันที่มันเป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้เลย มันจะตั้งขึ้นอย่างนี้เลยนี่นี่เห็นบอกกันนี่ นี่ครับ
ไปไป ถ้าสวยๆมาถ่าย
โอเค ไหนต้นมันนี่ต้นนี้นะคะเนาะ ครับ อืม
ไม่ใช่สวยพอยังถ้าสวยๆถ้าสวยๆนี่สวยๆ
ไหน อ๋อ ต้นไม้สวยๆของสกายครับ
นี่ค่ะไม่ใช่สวย
โอ้ โอเค นี่คือหนวดฤาษี ของสกายครับโหระพา ปลูกไว้กระถางเล็กๆหนวดฤาษี เรามาเติมบอนเติมสีให้บอนสีก่อนค่ะ มันไม่ค่อยโดนแสงแดดสอง บอนสีของเรามันต้องโดนแสงแดดด้วยค่ะ ชื้นเกินไปก็ไม่ดี แห้งเกินไปก็ไม่ดี เทคนิคการเติมบอนสี หรือว่านี่นี่ต้นนางกวัก ต้นนางกวัก นี่เราก็จะลดนะคะ นี่น้ำหนึ่งแก้ว ลดไปเลยค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเราก็ลดไปเลย เราจะเติมสีให้ ตอนนี้ขึ้นรากแล้ว
ออกดอก
อันนี้ก็ปลูกง่ายง่าย เสียบใส่แล้วเกิดแล้วค่ะ นี่
แม่ไปดูต้นส้มเขียวหวาน
ต้นเขียวหวานที่ไหนลูก
มันตายร้ายดีอะไรขนาด
โอ้สกายปลูกเหรอลูก
ไม่พ่อบอก
อ๋อ
เขายังไม่ออกดอก
ยังไม่ออกดอกมันเล็กนิดเดียวมันจะออกดอกได้ยังไงล่ะลูก
แล้วให้มันอยู่แล้ว แล้ว
แบ่งปันกันค่ะอะไรลูก
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วสกายรดน้ำมัน
เหรอ
มันชูขึ้นปกติมันเหี่ยวแบบนี้แต่
ปกติมันจะเหี่ยว
สองสองที่ผ่านไป
เทคนิคดีๆแบ่งปันกันค่ะ ลองไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆ เผื่อมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ เทคนิคดีๆจ้า